สียงบอเอาเพลงเพลงอินเดียเนาะเพลงเพลงอินเดียครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาจีบสาวในแอป One TV นะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาจีบสาวนะแล้วก็ต้องขอว่าสาวให้ได้นะวันนี้ไปรุ่นกัน,นบาร์ฮัมเสด วับซาวหรือบอนะถ้าคนอยากในวับซาวก็ไปดูกันครับแต่ว่าเราจะเลือกเป็นสาวล่านะมันนี้ว่าเขาจะมาปัดเรากี่คนโอเคแล้วสิกตกัไปโอโอตัโอครับเราเราจะไม่รับผู้ผชายนะเราจะรับผู้ชสบายดี สบายดีสบายดีสิ尼亚อยู eh ่บ uh, so, ้านไหนครับผมอยู่บ้านอยู่บ้านอืมอะไรนะจำไม่ได้จำไม่ได้ไม่ใช่เนอะอ่าสอบวอลล่าสอบอลล่าไม่ใช่ใครอช่ขอเบื้องหน้าเด้อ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  Siang. Halo. Nah. Halo. Hei, Salah. Selamat siang. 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 Hah? Siang. Ha? nih. Ya. <laughs> <laughs> เาเล่าเขาไอไปทำไม,ไไมอ๋อ <c oughs> นี่นี่ตีกีดาแล้วนี่สบายดีโอ้ยปัดติ่มลาสาง <c oughs> สบายดีเฟสบายดี <c oughs> เราก็มีไล่คนปัดอถึง cho chúng ta vào. xin chào. xin xin chào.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  xin xin chào. xin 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 chào บอก,บอกวขอขอ,องเอกได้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 ขอมาจ้าแต่้านะมันโค้เงไปบอลหอนี่บอกหอดหอนหอนขนอมีใจหอนแน่นอนเทเอยักษสสียงสียงบอกซียงเนี่ยว่าจื้อซื้อตัวเองนะว่า สีแท็กเนะสีแท็กเลยนะคันบูชีสีแทกเลยเชี่ยเน,นี่อยองงะไรวะสบายดีสบายดีเราไม่ได้ฟังหรอขอพเลพลงอะไรเอ่ยเพลงยังก็ได้

สียงี yeah. ้ยฮะอืมต่างอะไรก็ไม <benefiting S 2> ่ชอบกอบชอบผัดเสื้อสบายดีเสื้อัสีงอืย

นอนนอนย่งห้องได้ว่ามวนอยู่จับจับก๊วนเสิ่งยังซื้อยงซื้อซื้อยงียสิงที่ฮยซื้อทีฮมนคอยซื้อทีฮคอยได้อมนจซื้อไดฮอยู่ันได้ แม่ <terror> ทุกคนแล้วก็ขอชอบปัดนะเราอาจจะยกซ้ำาลเก่ยดียังอยู่ดีเปลี่ยนนมาจับสีจับลินีเปลี่ยนเรค่ับลยเร็นเลยเร็วเลย็เลยาร็บลยเวยเเป็ลยเลยนเลยเร็วเลยเร็วเนยเเลยเร็้เลลยยคันบลับนี่ แมนหาทําหาทําฝึซลิ้นฝึกอยู่สิ่งอย่างบอกบอกว่าผมลิ้นไม่เป็นเขาก็าชอบปัดอือออกเป็นยังไงบสบายดีแน่แน่แนแนปัดทําไมเนี่ย เลาคุยัทุกคนสบายดีคคุณเปลี่ยนภาษาสายดีจริงๆเ้วเอฟเบสต่ใช่เอฟเอ่ไคนงานสุดในโลกผมเปย์สงเนเปยอยางเยยงเยยงก็ได้เพียงเพื่อเจ้าเด้อ ดิโนเปลี่ยนอยู่ดิโนเปลี่ยนโอเคเราได้ยินว่าถูกโอเคทุกคนเราจะมาเปลี่ยนออาประเทศกันนะมาช่วยคนลาวเขามาชอบตัดแล้วแล้วก็เราจะมาเปลี่ยนประเทศเอาคนไทยแล้วกันนะเราจะมาจีบสาวไทยแล้วกันทุกคนแต่พอรับสายได้ ถ้าถ้าเขายังปัดเนี่ผมจะจบคลิปเลยนะเดี๋ยวสาวไทยน้อยก็สาวบ้ากินกินผมพอสาวไทยมันติดกับเล้าเลยอ่ะไปสบายดี เขาชอบลิงเยอะนะนสี่ตันีงตัวงั้นผมโคตรสายนะโอ้ยสงสารสีน

จำปัสเขาบอกว่าสาวจำัสสยินเขาบอกว่าสาวจำปัสมีคนไล่ใจงแล้วใครมไล่ใจจะยูนั่งายเดี๋ยวนี้ยอยู่ัพยเดี๋ยวนี้ อยู่นำผู้ใดอยู่น้ำเอเบิ่งน้ำมูเดกสีย่าสียงมูตสียงเสียมูตสีแดงสีแดงโปลบแดงบ มีแฟนหรูปสุดสิลาสิละสิ่ที่หักสิที่หักทำไมโอจะเ้าอยู่แข็งอะไรรวงน้ำท่ารวงน้ำท่ามีดัคนเดียวเดียวเลย ซีอี่หักไม enzyme. ่ด mm ูสิอ well. ันซีที่หักซีทีหักแม่แม่ซีที่หักฮ้ซอที่หักแม่ซีที่หักแม่เอาเพียงแค่ไหนเพียงแค่ไเนนะเอาแม่น้ำมาดเอาเพียง

cho đây. Vô cho đây. Con con cho đây. lấy đây. Đến này đến đây. ui đến một tiền Ông mày đưa thằng trên đi. Đóng. บอกให้ฉันว่ารักเธอแค่ไหนว่ารักเธอมากไหมเธอรากแต่ก็ไม่รู้จะคิดยังไงหากเธอไม่ไรักและฉันจะเสียใจแค่ไหนจะให้ทำอ้ไ,ไร

โอเพคยังเอ่ยมีแฟนอะไรสดมีแฟนอะไรยังสุดสุดสดข้อเป็นแฟนได้บ่ไล่ไล่ได้บ่ได้บ่เขาเป็นแฟนได้บ่ไล่ ดูไซดอเฟียดนี่สันมักเลอักเลอขอเฟียดเซื้อพ่อจ่าพิมพ์ิมพ่ไม่ได้พิมไม่ได้ตัวไทยเออพิมไม่ได้อ้ชฟังะเสียังสีลาน้อยลาน่อยไม่น ลาน้อยลาจะโกงกูตายคลาน้อยสิเป็นภาษาอังกฤษดเด้วอว่ลงรุ่งโดนบันดน,นี้่ชอว์าล,อาล,ลาน้อยบ้อดเดียวคดเด็ก่อนแค่เนี้ยกอเดียวเดียวสิพิมพ์ให้เด้อสิพิมพ์ให้ลาน้อยเสียงยำคำเด้อ เปียนเปี s <S wow. ่กัได้ได้ยัาม่ได้แล้วน้อยชี้ยข้ามแล้วน้อย่ไดเอาไ้องต้อเลยเนี่ยท่านได้ฟียดนะทักแล้วก็บ่้องคุยได้ท่นได้เฟียดแล้วก็ทัก้องอบได้ น้าน้อยเซียคำแม่แล้วยูนัมพเดอยูนัมเฟนบ่ยูนเฟนบ่งางางยงมีอตัวยูนัเฟนบ่ นําหมู่บ่อยู่กัผัวจ้าโอ้โหอยู่กับหมูคิดว่ามีแฟนสุดท้ายมีผัวแล้วลูกติดยู่ด้มีเสียงาพอได้ฟังแน่พอเพลงยังลองบ่ว่าสิฮ้งให้ฟังเด้สิเองให้ฟังดอเก็ฟังเตียบ่บ่เป็นกะสิสังเียอให้ฟังเด้อเป็นงค

กํ่แพ้กําแพงนี่เหรอสวดโอ้ยนี่ก็ร้ายขเขาเห็นไหมสุดยสี่แพร์ลยเสด็จเขียนอ่ไรเห็นป่อคิปนี้ผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะลาเพื่อนไปชั้านี้นะแล้วก็ หรือว่าเราดูคลิปหน้าว่าผมจะปั่นท้องสาวยังไงแล้วก็ผมจะอ่าเพราะผมไม่ค่อยเก่งจีบสาวเท่าไหร่ครับทุกคนแต่อ่าคลิปนี้ไม่ถึงใจทุกคนผมขอโทษนะครับผมก็จะมาเปฝึกทำมันคลิปว่ามันดีๆทุกคนดูนะสักทีนี้ผมก็จะลัดทุกคนไปชันทีแล้วก็ชอบวินีถ้าคุณชอบไปค,ปคิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกใครผมด้วยแล้วก็กดติดตาม <laughs>